ไม่ผ่า ให้อยู่อย่างนี้
ดับไฟหมดเลย
ยายสบายดีไหมน้องเอาใจยายใส่ยายดีมากๆเลยก็สบายดีค่ะ คุณพี่ปานี สวัสดีค่ะ มาส่งยายนอนค่ะ ขอบคุณนะคะ ฝันดีเช่นกัน คุณยายน่ารักมากครับ เปิดปุ๊บดูปั๊บพลาดไม่ได้ติดตามขอบคุณค่ะพี่ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ คุณยายไม่ทำอะไรแล้วค่ะ เจ็บตัวเปล่าๆค่ะ <laughs> ก็คิดเรื่องอย่างนั้นเหมือนกันนะครับพี่คุณพี่สาลีเนาะ <coughs> ชุดนอนลายสวยจังค่ะ วันนี้ไม่ได้ชุดนอนเลยนะทุกคนอยากจะใส่แบบนี้นะพี่ดอกไม้อะ จะธรรมดาหนูไม่เอาใส่ให้นะเนี่ย ชุดแบบนี้ตอนนอนอะ <laughs> สวัสดีค่ะคุณยาย พี่หนึ่งอารมณ์ดีนะคะ หนูดูทุกคลิปเป็นแรงบันดาลใจดูไปยิ้มไปขอบคุณค่ะโบวี่ ฝันดีค่ะคุณยาย สวัสดีคุณยายขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ ยังนอนไม่ได้นะคะ ยังรื้อของเล่นอยู่ เห็นยายแล้วคิดถึงแม่ใช่ไหมคุณหนูใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณจุ๋มคุณยายดอกไม้คุณหนูสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ฝันดีนะคะ คุณยายคุณหนึ่งค่ะ ฝันดีเช่นกันนะคะ ทุกคนค่ะ จะเอาอะไรนักหนานะคะ คุณยาย สวัสดีฝันดีฝันดีค่ะ ยาย good night จ้า good night
Good night
Good night
Good night
<laughs> Good night แปลว่าอะไรยาย
ไม่รู้
ฮะ ไม่รู้เหรอ คุณหนึ่งผมสวยไหมวันนี้ <coughs> สวยค่ะ ยายดอกไม้ วันนี้ทานข้าวกับอะไรคะ
ลืมไปแล้วอะไรมั่งไม่รู้มีหลายอย่าง
สวัสดียายกินทุเรียนหรือยังคะ
ทุเรียนยังไม่ได้กิน
คุณยายแข็งแรงความจำเยี่ยมเลยค่ะ แข็งแรงไหม
ฮะ
แข็งแรงไหม
ไม่ได้ยิน
เขาบอกยายแข็งแรงแข็งแรงไหมยังแข็งแรงไหม
เออ ขอบคุณค่ะ
ฝันดีสามตัวตรงนะยาย นอนไวจังมาคุยกันก่อนเพิ่งมา สวัสดีค่ะ คุณยายกับคุณหนึ่งน่ารักมากค่ะ สวัสดีค่ะพี่สุภาพรนะคะ
ดีค่ะ
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้ยายจะพักผ่อนแล้วนะคะ ทุกคน ยายบอก good night เหรอ Good night แปลว่าอะไรเว้ย
ฮะ
Good night แปลว่าอะไรเว้ย
เอ๊ะไม่รู้อะไร
เหรอ sleep แปลว่าอะไร sleep อ่ะ
Sleep นอน
ใช่เหรอ แล้วอะไรกัน morning อ่ะ
เอ๊ะ morning อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน
ลืม
สวัสดีมั้ง
เหรอ สวัสดีตอนอะไร morning อ่ะ
เออ สวัสดีนะ
ฮะ <laughs> สวัสดีคุณยาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีนะคะคุณละไมสวัสดีค่ะ ห้องยายดอกไม้สวยจัง
อืม
ฝันดีค่ะยาย
สวัสดีค่ะ
ฝันดีนะคะ ชอบคุณยายมากๆคุยแล้วสนุก
อืม
<laughs> ได้เพลงคุณยายมาร้องให้หลานฟัง <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกความรู้สึกดีๆนะคะทุกคนขาอ้าวอันนี้ไม่เห็นหน้ายายไปแล้ว กล้องไปทางไหนเนี่ย คุณยาย ลงไปนอนแล้วคุณขึ้นมานั่งใหม่ <laughs> ได้เพลงคุณยายเก่งมากๆจ้ะยาย
อืม
ยายดอกไม้ยายลุนเป็นไงมั่งยาย สวัสดีคุณยายนอนฝันดีนะคะขอให้ยายมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ดูยายแล้วมีความสุขจ้า
ขอบคุณค่ะ
ยายจะนอนแล้วนะคะ
ยายนอนแล้ว
จะหลับหรือยังคะ
แต่ยังไม่หลับ
ยังไม่หลับเมื่อไหร่จะหลับเล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
หลับสักทีซิ คุณยายนอนแล้วหรือคะฝันดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณยายยังแรงครับ แรงไหม ยังแรงไหมดอกไม้อะ คุณยายนอนแล้วเหรอคะฝันดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นอนแล้วเหรอยาย
นอนแล้ว
ชอบทั้งยายหลานน่ารักมากๆเลยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไม่ดูทีวีเหรอคะ
ทีวีไม่มีดูกับเขา
97 งวดนี้นะยาย นอนหลับฝันดีนะครับ ดูยาย
เอ้ยเดี๋ยวเราไม่มีโทรทัศน์ดูเนอะ
โทรทัศน์ทำไมไม่มีก็มีเยอะแยะนะ
ฮะ
เครื่องอย่างใหญ่เนี่ยในบ้านนะเวลามาเปิดให้ดูยายก็ไม่ดูปี๊ดปิดปิดอะ ฮะ
ปิดก็เปิดก็เปลืองไฟ
เปิดก็เปลืองไฟ <laughs> บอกไม่เราไม่มีโทรทัศน์ดู โทรทัศน์เรามีเครื่องอย่างใหญ่ ถ้าจะดูก็ดันมาดูตรงนี้ได้
อ้าวดูโทรทัศน์นะดูติดนะ
เหรอดูติดเหรอ
เออต้องดูทุกวัน
เหรอ วันนี้นะทั้งยังขาชอบดูคลิปน้องหนึ่งกับคุณยายค่ะจากกาญจนบุรีก็ขอบคุณค่ะ
เปลืองไฟอีกด้วย
เบืองไฟอีกด้วยโอ้ติดอีกด้วย
ฮะ
โอ้ย สวัสดีคุณยายร้องเพลงหรือยัง
เอ้ยไม่ร้องแล้วนอนแล้ว
ทานทุเรียนหรือยังคะ
นอนแล้ว
นับตังก่อนยายค่อยนอน
เออเอาตังค์อะไรมานับแล้ว
สวัสดีครับพี่ดอกไม้พี่หนึ่งสวัสดีครับ เสื้อยายสวยจังเลยค่ะ
เออ
น่ารักทั้งคุณยายคุณหลาน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
<laughs> จากนอร์เวย์จ้า
ขอบคุณค่ะ
ซุกเงินดีๆนะยาย
ขอบคุณค่ะ
ทานทุเรียนหรือยัง
เออ
อยู่ประจำเลยชอบจังเลยสองคนยายหลานเนี่ยขอบคุณค่ะคุณจำเลียง
<laughs>
<laughs> 191594เหรอเนี่ยฮะ
ไอ้เหรอ มึงไปใส่ มีแหวงอยู่หน่อยนะ
อืม
ไม่ก็ได้ไม่เป็นไร
อืม
ไม่ก็ดีมันเปลือง
มันเปลืองใช่ไหมแล้วมันร้อนนะทำไงถ้าร้อนนะยอม
มันไม่ร้อนแล้วเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยร้อนแล้ว
ยอม ยอมร้อนใช่ไหม
อ่า
สวัสดีค่ะคุณยายคุณหนึ่ง อุ้ยวันนี้คุณยายง่วงเร็วจังค่ะนอนหลับฝันดีนะคะคุณยายจุ๊บจุ๊บ
นอนแล้วยายนอนแล้ว
สวัสดีค่ะคุณยายสบายดีนะคะมาเที่ยวทะเลแถวประจวบบ้างนะ
เฮ้ย ไปข้างนอกปิดหมดเลย
อืม
ปิดทำไมอ่ะ
ก็เปิดแกก็ว่าเปิดปิดแกก็ว่าปิดอะ เจ้าไงแน่เจ้าเปิด
มาใจ
เจ้าเปิดหรือเจ้าปิด พี่โลกฝนตกไหมครับตกครับ เมื่อคืนตกเยอะชุ่มฉ่ำใจเลยเมื่อคืนฉันชอบชอบ เลย นอนสบายสบาย อยากให้ตกอีกสิคืนเนี้ย ตอนดึกๆอะ ตกยันเช้าเลย ดีดี แปลกเนาะเวลาฝนตกมันเราทำไมแบบรู้สึก ดีเนาะคนเนาะ รู้สึกดีรู้สึกนอนแล้วมันมีความสุขอะ ดูไปความสุขอะ ดูไปความสุขอะ ดูไป ความสุขอะ ดูไปดูยายไปยิ้มไปชอบยายมากคุณยายนอนแล้วเหรอคะ
นอนแล้วแต่ยังไม่หลับ
คุณยายหลับฝันดีนะคะ แพร่เพิ่งตกวันนี้ครับ นอนแล้วเหรอคะยายรูปคนหล่อไปบนหัวนอนนั่นใครคะพ่อฉันค่ะสวัสดีค่ะคุณยาย หาวนอนแล้ว
อ๋อปิดหมดเดี๋ยวไปนอกกันนะ มืดใจ
ปิดหมดสระแก้วตกทุกวันเลยเหรอ สระแก้วตกทุกวันเมื่อคืนคุณไลฟ์หรือเปล่าเอ่ยไม่ได้ไลฟ์ค่ะคุณปุ้ย เมื่อคืนไม่ได้ไลฟ์ค่ะเหนื่อยค่ะนอนเมื่อเช้าก็ไม่ได้ไลฟ์เมื่อคืนก็ไม่ได้ไลฟ์เนาะเดี๋ยวนี้ฉันก็แบบ เหนื่อยๆก็หยุดบ้าง ยายแล้วดูยายเขาก็เหนื่อยๆไปเพลียด้วยนะฉันก็ยายดูยายแล้วเพลียฉันก็เพลียตามยาย <coughs> คุณยายง่วงนอนแล้วเหรอคะ
ง่วงแล้วนอนแล้ว
ดึกๆจะตื่นมาเรียกน้องหนึ่งไหมคะคืนนี้สงสัยครับพี่มาลัยขาเหมือนพระด้วยอ่ะ
เรียกไม่ค่อยดูแล้วมึงไงอย่างเงี้ย
เหรอแล้วจะเรียกทำไมอ่ะ
ก็เรียกมึงอะสิ
ห้ามเรียกกลางคืนจะนอน จะเรียกทำไมไม่ได้มีปัญหาอะไรอ่ะ
เผื่อจะกินอะไรเผื่ออะไรมั่งอะสิ
จะมากินอะไรดึกๆดื่นๆนะรอกินตอนเช้า เหนื่อยก็พักนะคะขอบคุณค่ะดูเธอสองคนยายหลานมีความสุขจ้ะขอบคุณค่ะจันทบุรีตกหนักมากๆค่ะน้ำป่าแรงหล่อโอ้ยน่ากลัวไหมอ่ะกราบสวัสดีค่ะคุณยายสวัสดีค่ะยายไม่ได้ดูตอนยายนานแล้วหรอโอ้ยก่อนนอนไม่ร้องเพลงเหรอครับนอนเถอะค่ะคุณยาย
นอนแล้ว
ฝนตกดูแลสุขภาพด้วยนะคะยายหลานขอบคุณค่ะทุกคนก็เช่นกันนะคะดูแลสุขภาพนะคะหนูแก่มาชีวิตมีความสุขอบอุ่นเหมือนคุณยายก็ดีนะคะคุณหนึ่งดูแลคุณยายดีมากเลยค่ะฉันก็หวังเหมือนกันนะทุกคนหวังว่าพออายุมากถ้าอายุมากก็ขอให้มีคนสนใจดูแลบ้าง <laughs> ไม่ต้องอะไรแค่ไปซื้อของให้กินแค่อะไรก็พอแล้วเนาะไม่เรียกร้องอะไรมากมายเนาะอย่าปล่อยฉันนอนอดตายอยู่คนเดียว <laughs> ปทุมตกทั้งวันเลยค่ะคุณหนึ่งหายไวนะครับยายหลานน่ารักขอบคุณค่ะราตรีสวัสดิ์ค่ะคุณยาย
สวัสดีค่ะ
โอเคนะคะบ๊ายบายสิยาย
บาย